เอวังหุนตุสัมปติสามิดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีดิถีอันวิเศษเหตุวารวิสังขารปีเก่าอธิกันโต โลกโควิดก็ซ้ำมาจุจอดหลอดเถิงตึงยังหมู่เฮาทั้งหลายก็เลยบ่ได้ยกง่ายโคตรค่ายออกไปนอกบ้าน ผู้จังขานก็โดนกักตัวหัวเอาเชื้อโควิดมาติดแปดหมู่เฮาตันทั้งหลาย ก็เลยบ่ได้สนงของควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังถูกปะเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนเพื่อจักมาคารวะตนตัวแห่งข้าในที่ข้ากาละวันนี้ยามนี้ ดังอันเหียกะดีสู่เจ้าก็ได้มีเมตตาไหวนาส่งเงินเข้าบัญชีมาหวาน ผู้ข้าก็จะขอปั่นปอนใจตามนัยยะคาถาบาลีว่าสัพพิติโย ย้อนโลกโควิดคนเท่าเลยอิดวิดขัดเลยใด สปะโลโกบดีโจออกนอกบ้านไปไหน วินัสฉันตุบดีไปจุที่คนหลวงคนหลายหน้ากากอนามัยใส่ไว้ป้องกันบ่ฉันนี่ แต่ดีหลีมีอายุวันโนสุขังพลัง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเธอมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่น
งกรานต์